ไปเสียอะไรก็ได้กับเจ้าท่านคุ้มพอนะบ่บ่เสียฝีมือว่าซั่นดอกปาโทษนะ
วันนี้แม่ยังเอารถตู้ข่อยไปล้างอยู่เพราะว่าแม่เกิดหยังขึ้นเนาะบาดนี้
ที่ดีตัวละนางบ่ติ ล้างแล้วบ่ติ
อย่างนั้นก็สิ
บ่แม่นเบิดงบ
นี่ล่ะมั้งนี่ มันมีแต่เฉพาะจุ่มนี่ล่ะมันงามงาม จุ่มทางพู้นบ่เป็นตาเอา
ทางมือใส่รถบ่บ่พอเจบ่หยัง
มันสั้นมันเป็นอ้อมป้อมแอ้มแป้มเลยพอทางพู้น
จะไปล้าง
เออโจรล่องเนาะ
เออรู้อยู่มันมีหอมงามหอมบ่
นี่เอาฮอดส่ำนี้พอล่ะ ทางนั้นปล่อยเอาหน่วยสุกโลด
โอ้ยมันรอบไปเหรอลูก ทำใจเนี่ยนะ
เขาบ่เอาเขาสิบอกดอกว่าเศร้าซื้อ
ท่าน บ่ แต่ขนาดผู้เขาเจ้าเบิ่งคลิปข้อยเขาเจ้ายังว่าป๊าดปลูกแต่โดนแล้วติหนิ
ใหญ่บ่เป็นตะเกียบดอก
<laughs> ยังซุมื้อนี้ยังอยากเก็บอยู่ติเขาเจ้าว่า
เก็บอะไรบ่อยู่ให้เฮาแม่มีแต่เฮาเก็บ
แต่ว่าถามผู้ถามด้วยสิเฮ็ดให้
นี่ล่ะซุมื้อนี้แบบนี้ล่ะ
เอาไปใส่เงี้ยนั่นล่ะ
บ่เดี๋ยวใส่ปุ๋ยไว้
บ่ยาวปานใดแต่ว่าก็ถือว่างามอยู่
ยักษ์ หาตะบอนไป
อืม
มันเก็บเรื่อยเรื่อย
ให้เจ้าไปซื้อได้กินมาให้หมู่อีก
เออมันหาไว้ดีเถอะดิอยากหยังพุ่นน่ะ
บ่เขาบอกควรเจ้าดีกว่านั่นแม่ มาสวนเฮาบ่เป็นตะเก็บเก็บปานใดมีแต่ไปก็มีตุ๋ยแล้วมีข่อยก็บอกไปก็พยาซ่านเก็บเนาะ
นี่ครับ
ว่าจะเก็บหาถุงนะ
ว่าจะฟ้องบ่ฟ้อง
สู้เก็บถาตูแล้วก็เจ้าไปใส่คำว่าจังซี่ แล้วตูแล้วตูสิไปซอยปะนะ
เก็บจะละหาถุงนึง
เก็บไปจะมาอายคือนั่นสอดทาง เอาไปเอามาบ่เห็นจ่อย
เอามาอัน พญาท่านกันโอ้ยพอดีละนั่งบอกไปมาซอยมึงว่าตีพอจะไปหนีข้าวมึงจะไปเก็บเดี๋ยวก็ขึ้นมาขึ้นหาดูก่อยโอ้ย เยี่ยมค่ะพญาท่าน
ตัวต้มปลาตัวตัวข่อยนอนแล้วนอนอีก
ถามในเรื่องเขา ขายเขาขายน้ำได้ได้กำไรหรือขาดทุนก็สั่งขอจักสองหมื่นนะจะเข้าใส่นี่อย่าเฮ็ดหยัง ถมดินนี่จักร้อยรถดินเฮ็ดหยังปลูกบักพริก เฮ้ยเขาจะนี่ก็บ่เฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ เอาปลูกให้บ่ได้เป็นผู้เก็บไปตั้งคนคือเก่าแล้วซั่น
อื้อหือ
ก็ซั่นบ่ได้ทุนง่ายเด้อซั่นดอก ก็แม่นอยู่ที่หนักค่อยพูด
แม่นอยู่เดะเนาะ ปลูกสองสวน สวนหนึ่งเขียวสวนหนึ่ง
ขอจักสาม
โอ้ย
ขาวแหม
หมื่นว่าซั่นดอก
สละเอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็อีบ่ยัง
สวนหนึ่งเขียว สวนหนึ่งขาวแหม
ดินถมจักสองหมื่นจอบาดาลอีกจักหมื่นว่าซั่นดอก
จ้างยายมาเสียหยากเลย
บัวบัวอย่ามาจ้างหรือเบิ่งหน้ากูแน่ ขยันคนขี้คร้านมึงว่า
โอ้ยกุ๊ก
แต่ว่าก็มาคิดแล้วคันบ่ปลูกบักพริกบ่ได้ทุนง่ายดิไอ้
มันกูใหญ่มากกูบ่มาดินี่
แม่นอีหลีล่ะ
ว่าไอ้
ฮะ
อันบัวพริกก็ได้ไว้
คันบ่ปลูกบักพริกบ่ได้ทุนคืนง่ายดิ
แม่น
คันเว้าเรื่องนี้จังตัวนี่ แม่นกูตายวังสองเซนได้ขึ้นบ่บุ เฮ็ดหน้าก็ได้สิบกว่าถง
บักพริกมันก็ได้ไว้อีหลี
ปลูกบักพริกปีเดียวเอาโถขี้ไร่ก็ได้แล้วเจ็ดแปดหมื่นเฮ็ดห่างเอา
บักพริกก็ตีตีไปโลดว่า
คันเฮ็ดดีก็แสนกว่า
เดือนหนึ่งหรือสองเดือน
ข่อยขยันยามใดข่อยอยู่
ก่อนมันสิออกดอก
กลมๆไว้สองสามปีก็สิได้ขึ้นขึ้น
หลังจากถัดนั้น ถัดจากนั้นไปก็ตีไปเลยว่าเดือนละ
คือดอกยอมรับอยู่ว่าเขาเป็นคน
สองหรือสาม
เว้าเลี้ยงว่า
บ่เฮ็ด
เที่ย
จ้างหมู่คือเก่า
ไปคนก็สิว่า
ได้เก็บ
แต่ว่าปลูกซื่อๆแหมบ่ได้ว่า
ถูบ่เฮ็ดเลยดีกว่าแม่นบ่
ว่าหยัง
นั่นดิ
ว่าจะก็กี่ขั้น
เออ
ก็ได้ฮอดเจ้าของสวนได้ฮอดผู้มาเก็บแม่นบ่ไป
บ่เฮ็ดเลยดีกว่า คนก็บ่ได้ว่าใช่บ่ล่ะ ตรงว่าผู้ใด
ตรงห้องนั่งติ
เจ้าของก็บ่เก็บเพิ่น
ดังน้ำเด้อ
พนักงานก็สิพนักงานก็สิหลายอยู่เนาะแม่นบ่
ว่า ผู้ใดว่ามันเก็บได้อยู่แต่ว่าก็ปันพี่ปันน้องได้ใส่นำมันตัวว่าสะดอกผู้
พนักงานก็สิหลายตั่วเนาะ บ่มีบักพริกให้เก็บหลาย พู้นน่ะ
ว่าพี่นาย
ปันกันใส่
ทักไม่เข้า
เฮ้ยบ่แข็งแรงอยู่
แรงไว้ มีไอ้กับเศร้ามือเข็ด
เศร้าตีผัว
แม่นบ่ละลานมันคือจังคักแท้ หายาไปคุย
โอ้กัดกัด
รถ
วิ่งแช่มาเก็บโดดแม่ค่ะ
<laughs>
ว่าเจ้ายางว่า
มีแค่ว่าติ <laughs>
กูบ่ได้ตีกูคือเข็บ
อย่าโหดขนาดนั้นอายอยู่แค่น่ะมันเข้าปล่องบ่ได้มันแคบ
สิลดน้ำหนักพะนะเดี๋ยวเบิ่งกินว่าซั่น
ต่อไปสิฝึกให้บักไฟเฮ็ดนาบ่ให้กูเฮ็ดงาน
บ่
โอ้เจ็บไฟสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานไป
มันเกี่ยวเมียหรือเอาผัวมาซอยกะจัง
ข้อยสิหาผัวมาซอยเจ้าดอก
พ่อก็สิอาบน้ำอาบหนองให้ว่าจะไปว่านเขา
เฮ็ดคืออายนี่แหม
ไม่อยาก
เป็น
ให้ผัวเฮ็ดข้อยก็สินอน
แม่นอยู่เอาไปท่านจมให้กูเนาะ โอ้อีแม่เนาะกูว่าบ่ได้ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดยากอยู่ละผัวข่อยไปอยู่ซื่อบ่คือเจ้าของไม่ใหญ่เด้อจมให้กู บ่คือเจ้าของเจ้าของไปเฮ็ดเองดอก
อายสิบ่ให้เขาไปจั่งใด มึงยังคักกว่าเมียอ้ายอีก
มันมักลาผัว
บักนั้นบ่ปากซื่อซื่อ
บ่มันบ่ได้บอกยากมันบอกความเดียวมันน่ะ ก็ไปแล้วแต่ว่าเจ้าของเป็นคนมักจมซื่อๆดอกแต่คนเจ้าบ่มีสีสัน ตายก็ยังว่ามื้อใดบ่ถึกนะด่าแน่ก็จัดให้ดอกโอ้ยซะดอก อีหลีที่มันเป็นจังซั่นอีหลี ข่อยรักของเจ้าเจ้ารักของข่อย
กู ต้นของกูก็จะไปมาแน่นะบักกอกกูใส่ที่บัด
ต้นข่อยมันเอียงไปทางคุณ
เอา
เอาละล่ำมา เป็นบ่เป็นไง
เพิ่นเว้าเว้าเพิ่นแล้วบ่แล้วมือก็เพิ่นพร้อม
มื้อใดบ่ถือด่านี่ มันสิด่าแน่จังซี่แหม
ผู้ใด
เต้ยมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
เป็นพยาต้านเลย
แต่มึงน่ะไปกินบ่ได้
เป็นพยาซ่านนอนบ่หลับ
ด่าแน่หมูด่าแน่เด้อ
นั่นมันก็ขายแตลาดกูไปคือเราเนี่ยพอบนอยากเราบักฮามึงแต่กูมาอ้างกันซั่นน่ะ
เว้ยมันขึ้นหัวนานถือเลขแม่หัวหน้าไล่แม่จังเลยกลับบ้านแล้ว ตอนแรกถามข่อยว่าสิกินน้ามึงอยากกินหยังล่ะแต่สี่ขวดไงเด้อขวดน้อยกินว่าเป็น เนี่ยแล้วจังเลยคำคำมืดมืดแม่
ไม่
เป๊กเป๊กเอาลำโพงมาส่งข่อยก็โอ้ยไปยังไล่มือรุ่นกับมีอยู่สันดอก
เอิ้นกูนะ
แต่อย่าขัวค่ะ
ก็สิเดือดแล้วตัวลุงบุญ
เดือกแล้วแบบมืดแล้วบักทุกข่อยสิเขาไปกินเขาในบ้านแล้ว
กูถามหมู่ถึกเรียกก็บ่มีผู้ใดวางได้กูไปซื้อเองตัวบ่ขึ้น
เปิดหัว
นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อันเจ้าเห็นไปยังไงเจ้าก็
ไปบ้านบ่ได้มาทั้งที่ไปกินกับป้า
นั่นล่ะเขาว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยังว่า
นั่งเบิ่งหนังแล้วก็แล้วเว้ยกูถือแน่นะว่าซั่นดอก
ไอ้สิเอิ้นก็บ่มีว่าติ
ยามเจ้าของถูกก็เงียบไว้แต่บ่ต้องซื้อ
มันบ่ได้แล้ววะ
อักกินผู้เดียวน่ะ
ถ้าเจ้าของอยากซื้ออยากให้หมูกินก็บ่แห้ง
ของบ่ได้แล้วถือทีละพันกินเบิดทีละพันสองพันสามพุ่น
อืม
จับต้องบ่บ่จัก
ยังอยากให้กินว่าติ
ไปเลย
กูเจ๊กินหัวซื้อแล้วสิ
เดี๋ยวมายิงหงมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดให้มืออื่นกันนะว่ามึงจะเฝ้าซื้อเด้อกูบ่ออกไปผัวมึงสิกินเบิด
แล้วหนักตัว
กูออกไปจะเป็นจังซื้อเด้อ
ก็หมดอีหลีแหล้วอ้าย เลากินดีกะด้อ
เออมาแต่ทางเดียวกันกับพญาซ่านเดี๋ยวมันซื้อซ่านไส้คือกันอีกต่างหาก
ท่านใช่
แม่น
ไอ้ไอ้ตามว่าหยังก็เสียวนั่น
ไปกินข้าวปลาบ่พอสิ
เสริมเสริมกูยืมรถอยู่มึงเนี่ย
ไปแล้วไป
ไปกินข้าวปลา
ไปหยัง
แล้วกระสอบหนึ่ง
บ่พอว่าจะไปกินเหล้าหรือเหล้าก็ขวดเครื่องหนึงคนก็บ่ได้
ไปเอาซ่านไส้สองซ่านไส้มาว่ะดิ
อ้าย งามคือกันเดะแต่ว่าคนละอย่าง
เออ
อ๋อ
อันหนึ่ง อันหนึ่งงามเสน่ห์
รักของอีปีเลย
เฝ้ารักษามันบ่อยู่ พู้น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 ไปพู้น มันลุกมันยืดเส้นยืดสาย
ไปบอกแม่เย็นมื้อนั้นให้มาห้ามลูก เขาไปอ่านว่าบอกยังบอกว่าเขาเท่าเนี่ยพาลูก มาครอบครัวอยู่ติดกันเลยนะ
พวกเท่าๆนี้
ลูกมันซื้อพ่อมันก็ไปซื้อมากันนะมาหากัน อยู่ไปได้ฟังเป็นจ้าบาง
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ